สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาพบกับแคทนะคะ แล้วก็คุณนุกเกอร์นะคะพี่ๆคะวันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวนะคะ
ครับผม
บ้านทรงปั้นหยานะคะ ชั้นครึ่งเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับแคทนะคะก็จะเป็นแบบเหมือนกับตัวแทนคนทางบ้านที่กำลังชม YouTube อยู่ ว่าเรามีเงิน1.5 ล้านในมือนะคะจะได้อะไรบ้างนะคะแล้วก็จะมีคุณนุกเกอร์นะคะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ
มาแนะนำในส่วนต่างๆ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ของบ้านหลังนี้ค่ะ
ถูกต้องครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมก็เป็นบ้านทรงปั้นหยาชั้นครึ่งนะครับผมซึ่งมีห้องนอนเนี่ยคุณแคท
ค่ะ
3ห้องนอนเลย แล้วก็ปกติอาจจะมีห้องน้ำอยู่ในตัว2ห้องนะครับผมแต่ว่าบ้านหลังนี้ลูกค้าคือตัดห้องน้ำห้องหนึ่งออก
โอ้โห
ให้เป็นห้องพระแทน
ค่ะ อ๋อ
ประมาณนี้ครับผมแต่ว่าด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูกันคุณแคท
ค่ะ
ครับ
ไปกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ
บ้านหลังนี้นะครับผมก็จะยกพื้นสูงนะครับผม1เมตรเลยนะครับผมบันไดก็จะมีอยู่5ขั้นครับผมตรงระเบียงนะครับก็จะมีความกว้างอยู่ที่ 1.5 ครับผมแล้วก็ เนี่ยยาวไปด้านข้างนะครับผมก็อยู่ที่6เมตร
โอ้ให้แบบใหญ่ๆกันไปเลยนะคะแล้วก็ 5ขั้น5
ครับผมใช่ ใช่ครับ
step เพื่อฮวงจุ้ยที่ดีด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หลังนี้นะครับผมเขาจะก่อตัวเนี้ยเอาไว้แบบนั่งเล่นหรือว่านั่งใส่รองเท้าผูกรองเท้าอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ๋อ นั่งหย่อนขาได้ประมาณนี้เลยนะคะชมวิวรอบๆบ้านได้เลยนะคะหรือว่าถ้าบ้านหลังนี้เนาะมีผู้เฒ่าผู้แก่อะไม่สะดวกถอดรองเท้านะคะทางบริษัทเรานะคะก็แบบทางทีมออกแบบเราเนาะก็ทำตรงนี้ไว้ให้นะคะไว้ถอดรองเท้าแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เลยนะคะแล้วก็ไปเลยค่ะทุกคนค่ะ
ครับผม ครับนี่ครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะผมเราจะมาดูงานตกแต่งก่อนนะครับคุณแคทครับ ตัวเสาเนี่ยครับสองฝั่งเนี่ยก็คือจะตกแต่งด้วยบัวแบบเรียบนะผมแล้วก็ใส่หินกาบด้วยครับคุณแคท
โห
ใช่ครับหรือว่าลูกค้าจะสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นลายนี้หรือลายอื่นก็ได้ครับเป็นโทนสีดำหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อสีดำที่แบบเลื่อมๆอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วอยู่ในงบประมาณ1.5 ล้านไหมคะถ้าแบบเลือกเป็นสีดำที่เขาฮิตฮิตแคทเคยเห็นตามบ้านจัดสรรเนาะจะเป็นสีดำแบบเลื่อมๆเงา
อ๋อถ้าเป็นตัวนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นหินกาบแบบลายจิ๊กซอว์ซึ่งตัวเนี้ยจะมีราคาที่สูง
ๆค่ะ
ใช่ครับแต่ถ้าลูกค้าต้องการจริงๆก็อาจจะมีส่วนต่างด้วย
อ๋ออย่างบริษัทจะให้งบประมาณนี้นะคะเสาหน้าโอ้ยเราอยากเพิ่มเล็กๆน้อยๆเนาะสร้างทั้งทีนะคะ
ใช่ครับผม ใช่ ใช่ครับผม
เราก็เพิ่มเล็กๆน้อยๆต่างคนต่าง support กันนะคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
ครับผมสำหรับราวกันตกนะครับผมก็ทางบริษัทเนี่ยจะทำให้เป็น เหล็กทาสีดำหรือว่าทาเป็นสีขาวก็ได้ ครับผมใช่ครับอยู่ที่ลูกค้าจะเลือก
อ๋อ อ
ครับผม
ื ถ้าอยากได้เป็นอลูมิเนียมล่ะคะ
อ๋อไม่ใช่อลูมิเนียมครับผม
เอา
สแตนเลสครับผม
สแตนเลสอ๋อมันจะมีสแตนเลสเนาะไม่ใช่อลูมิเนียมที่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ถ้า ใช่ครับผม ถ้าเป็นสแตนเลสตัวนี้ลูกค้าจะได้เพิ่มส่วนต่างครับผมซึ่งราคาสแตนเลสเนี่ยจะสูงพอสมควร
อ๋อโอเคค่ะ
ใช่ครับ ครับผม สำหรับตัวนี้นะผมเราก็จะให้เป็นประตูบานเลื่อนนะผมเป็น4บานอย่างนี้เลยครับ2บานด้านข้างเนี่ยจะเป็นตัวโชว์แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสไลด์เปิดอย่างนี้ครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในครับผม ตัวนี้ครับผมด้านในบ้านของลูกค้าเป็นห้องโถงนะครับผมตรงนี้นะฮะ
โอ้ใหญ่เลยนะคะตัวนี้ไว้รับแขกได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับห้องโถงตัวนี้นะจะมีความกว้างของ center เสาตัวนี้นะผมก็อยู่ที่3 คูณ 3 เมตรครับผม
แล้วกระเบื้องล่ะคะได้กระเบื้องอะไรไปคะ
กระเบื้องตัวนี้เราจะให้เป็นเกรด A ของห้างเลยซึ่งเป็นกระเบื้องลายคอตโต้
อ๋อ
ไม่ใช่ครับกระเบื้องแกรนิโต้ครับผมใช่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้เลยใช่ครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าต้องการลายอื่นหรือว่าเป็นลายพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นส่วนต่างของลูกค้าไป ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ครับผม
โอ้ สวยมากเลยนะคะทุกท่านคะแล้วก็นี่แค่สังเกตเห็นนะคะลานผ้าเนาะนี่เลยค่ะหน้าต่างนะคะมีมุ้งลวดนะคะเสร็จสรรพพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ครับ จะมีมุ้งลวดนะครับผมตัวนี้ลูกค้าจะเพิ่มเติมเข้ามาครับผมเนี่ย
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นลูกกรงอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งทางบริษัทได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้
ครับผมแล้วก็ ตรงนี้ครับคุณแคทครับ
ค่ะ
ก็จะมีห้องน้ำครับผมซึ่งลูกค้าจะเอาไว้ตรงนี้เลย
ค่ะ
ครับเป็นห้องน้ำใช้ส่วนรวมครับนี่เปิดไฟได้ เนี่ยเข้าไปดูข้างในได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
นี่ฮะ สำหรับห้องน้ำของลูกค้านะผมก็จะกั้นเปียกแห้งเป็นตัวกระจกเลย
โอ้สะดวกมากๆเลยนะคะทุกท่านคะแบบว่าใครที่แบบเรายังแบบคำนึงถึงเนาะครอบครัวคนไทยเราอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะคะมีผู้เฒ่าผู้แก่นะคะเวลาใช้ห้องน้ำอย่างนี้เนาะเราก็เวลาคนเฒ่าคนแก่มาเข้าห้องน้ำนะคะเราแยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะก็จะป้องกันได้ดีไม่ลื่นห้องน้ำมีเด็กๆบ้านไหนมีเด็กๆนะคะก็จะไม่ลื่นหัวล้างข้างแตกนะคะแล้วก็มา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม ใช่
safe zone อย่างดีเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ถือว่าเป็นการแบบว่าพื้นที่ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากแต่จัดสรรให้แบบลงตัวเลยนะคะเหมาะมากๆค่ะ
ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาดูห้องต่อไปครับผม ห้องตัวนี้ครับผมก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับผมห้องนอนตัวนี้ครับผมก็จาก center เสาเลยก็จะอยู่ที่ 3 คูณ 3 เมตรครับคุณแคทแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะดีตรงนึงคือเขาจะมีไอเนี่ย มีล็อ
ค่ะ
กตู้ เอาไว้วางตู้หรือว่าเป็นโซนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
เนาะ อ๋อ ตัวนี้ก็ถ้าถือว่าเป็นห้อง master ของบ้านเนาะห้องนอนที่หนึ่งนะคะ
ใช่
แล้วโซนข้างหลังคุณนุกเกอร์สำหรับแบบว่าใครที่แบบว่าสามารถ built-in นะคะเป็นห้องแต่งตัวตู้กระจกแต่งหน้านะคะสำหรับผู้หญิงเราๆเนาะแล้วก็จะมีมุมนะคะส่วนตัวของเราเลยนะคะโอเคเลิศมาก
อืม ใช่ ใช่ ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องข้างบนกันครับคุณแคท นี่ฮะ ตัวนี้นะครับผมนี่ครับก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้น2นะครับผมระหว่างบันไดตัวนี้นะครับผมเราก็จะติด ราวกันตกแบบนี้ครับผมหรือว่าลูกค้าบางท่านนะผมก็จะเป็นก่อทึบขึ้นไปข้างบนเลย
อ๋อแบบบิวใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น
ถ้าแบบว่าให้ช่างของเราเนาะก่อทึบนะคะแล้วทีนี้เจ้าบ้านก่อนเข้าอยู่นะคะสั่งเฟอร์นิเจอร์มาบิวนะคะก็จะเป็นช่องจะเป็น
ครับ
feel แบบเป็นช่องช่องช่องไว้ของโชว์รูปต่างๆได้เลยนะคะจะเปลี่ยนจากบันไดเหล็กนี้นะคะกลายเป็นทึบเนาะแล้วแต่งบิวเป็นมินิมอลได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ
เป็นช่อง ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าจะออกแบบกับทางทีมออกแบบยังไงไปยังไงอย่างนี้ครับผมใช่ครับ
อืม
มาเดี๋ยวเรามาดู ห้องข้างบนกันครับผม ห้องตรงนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าเป็น ห้องน้ำสองห้องใช่ไหมแต่ลูกค้าไม่เอาครับผมลูกค้าให้เป็นห้องพระครับเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยเป็นห้องพระได้เลยครับผมข้างในฮะนี่แบบนี้
ค่ะ
ครับห้องพระ
อ๋อ
เล็กๆครับผมใช่ครับ แล้ว
เหมาะเลยค่ะตั้งโต๊ะหมู่บูชานะคะตรงนี้ไม่ทราบว่าข้างหลังเป็นทิศอะไรคะคุณนุกเกอร์
ครับผม ถ้าตรงนี้จะเป็นทิศใต้ครับผม
อ๋อพอดีเลยหันหน้าท่านมาฝั่งนี้นะคะโอ้โห
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องด้านหน้าครับ นี่ฮะ ห้องทางนี้ครับผมก็จะเป็นห้องนอน ของโซนด้านหน้านะครับผมห้องนอนตัวนี้ก็ความกว้างอยู่ที่3 คูณ 3 เมตรเหมือนกันครับผมคุณแคท
พอดีเลยค่ะแล้วก็สามารถวางตู้เนาะแล้วก็มีปลั๊กนะคะฝั่งนั้นนะคะสามารถแบบว่าติดนะคะทีวีติดผนังได้เลยนะคะ
พอดี ได้ครับ
หรือว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้ขอโทษค่ะน่าจะเป็นฝั่งนี้เนาะสำหรับติดทีวีนะคะเราเตรียมปลั๊กไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะโอ้โหถ้าบิวแล้วนี่คือแบบเกือบพร้อมเข้าอยู่เลยนะคะ
ใช่ ถูกต้องครับผมก็คือบางท่านอาจจะสอบถามมาว่าเฮ้ยถ้าห้อง3คูณ3เนี่ยมันจะวางที่นอนได้ไซส์ไหนผมแนะนำว่าเป็นไซส์5ฟุตนะครับผม5ฟุตนี่คือใหญ่
ค่ะ
maximum แล้วสำหรับห้อง3คูณ3แล้วก็จะวาง
ค่ะ
ตู้เสื้อผ้าได้เป็นตู้ไซส์เล็ก นะครับผมแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งได้อีก
ค่ะ อ๋อ
ตัวนี้คือจะเหมาะสมกับห้อง3คูณ3
ค่ะแต่ถ้าสำหรับแคทที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะไม่ได้ถือว่าแคบจนเกินไปเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่แคบครับผม
พอดีกระทัดรัดนะคะแล้วก็มันซอยได้ตั้ง3ห้องนะคะคุ้มมากๆในราคา1.5
ใช่
ล้านเท่านั้น
ใช่ครับผมเดี๋ยวไปดูห้องด้านหลังครับผม นี่ฮะ
ห้องที่3แล้วนะคะทุกท่านคะ
ครับ
โอ้
นี่ครับห้องที่3หรือว่าห้องด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นห้องนอน3x3เหมือนกันครับผม
อืม
ใช่ครับแล้วก็ด้านหลังตัวนี้นะครับผมก็ลูกค้าจะติดกระจกเป็นบานใหญ่เลยครับเหมือนเป็นกระจกไซส์ใหญ่เลยครับผมถ้าเปิดเข้ามาเนี่ยคือลมเข้าแบบเต็มๆครับคุณแคทตรง่นี้ก็เต็มเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ ใช
ด้านนี้เปิดออกมานี่คือ เป็นสวนแบบหลังบ้านนะมีสระน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ ถ้าใครนะคะกำลังมองหาเนาะบ้านพักต่างจังหวัดนะคะบ้านตากอากาศนะคะหรือใครที่แบบว่าอยากสร้างนะคะให้ผู้สูงอายุแนะนำเลยค่ะอันนี้คือเหมาะมากอยู่กับธรรมชาตินะคะแล้วห้องนอนนะคะบริษัทออกแบบให้เป็นแบบว่าลูกค้าเลือกบานใหญ่เพื่อจะได้แบบว่าเห็นวิวชัดๆเน้นกระจกเน้นประตูบานใหญ่ๆนะคะเปิดรับลมไม่เปลืองไฟเลยค่ะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับผม
แล้วก็ตัวนี้คือแบบคุ้มมากเลยนะคะ
คุ้มครับผม
โอเคค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะลงไปดูโซนด้านล่างนะครับผม ตรงห้องครัวนะครับผมนะครับ
โหมีห้องครัวอีกหนึ่งนะคะพี่ๆยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่ครับ ครับนี่ครับเวลาจะไปห้องครัวนะครับผมเราก็เดินลงมาตรงห้องโถงก่อนใช่ไหมครับผมแล้วก็ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้ฮะ
ค่ะ อ๋ออีกหนึ่ง step นะคะ
ใช่ครับ
แยกเป็นสัดเป็นส่วนให้ลงตัวที่สุดนะคะ
ใช่ครับผมก็คือเดินมาทางนี้ครับปึ๊บปึ๊บเข้ามาตัวเนี้ย ยังอยู่ในบริเวณบ้านนะครับ
ค่ะ
เดินลงมาปุ๊บเนี่ยปกติเนี่ย สามารถทำเป็นโรงจอดรถก็ได้โซนนี้ครับผมแต่ว่าลูกค้าคนนี้ก็คือ ขอเป็นห้องโซนห้องครัวหรือว่าทำเป็นห้องรับแขกยาวๆแบบนี้ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าจะไปทำต่อเติมห้องครัวด้านนอกอยู่แล้วก็เลยขอห้องตัวนี้เป็นห้องรับแขกอย่างนี้ครับผมก็คือจะมีฝ้าหลุมนะครับสังเกตจะมีฝ้าหลุมอยู่สองหลุมเลยครับผมใหญ่ๆ
อื มอ๋อจุดประสงค์ของลูกค้านะคะก็จะเป็นครัวไทยด้านนอกบ้านเนาะตรงนี้ก็เอาไว้แบบว่าปาร์ตี้นะคะเวลาเพื่อนๆมานะคะจัดโต๊ะทานข้าวตรงกลางเลยเอ๊ะแค่สังเกตเห็นเรามีฝ้าหลุมนี้แถมให้ฟรีเหรอคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือทางบริษัทเนี่ยจะให้ฝ้าหลุมกับลูกค้าอีกหนึ่งหลุมแต่ทีเนี้ยลูกค้าเพิ่มอีกหนึ่งหลุม
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับก็จะได้เพิ่มส่วนต่างไป
อ๋อ อ๋อค่ะ
ใช่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้
ดีเลยแล้วตรงนี้คืออันนี้คือไม่ได้เพิ่มใช่ไหมคะ
ตัวนี้ลูกค้าขอมาครับผมคือโซนเนี้ยปกติแล้วก็จะก่อทึบใช่ไหมครับและทีเนี้ยลูกค้าบอกว่าทำเป็น
ใช่
โซนเก็บของเล็กๆน้อยๆให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถจัดให้ได้ครับ
อ๋อ feel ประมาณเก็บเครื่องมือช่างนะคะหรือว่าเก็บแบบถ้าเป็นบ้านสวนนี้เก็บเสียมเก็บจอบได้เลยนะคะอะไรที่แบบว่าเป็นเครื่องมือช่างต่างๆเนาะอันนี้เราแถมให้ฟรีขอมาเราก็จัดให้นะคะถ้างบไม่บานปลายจนเกินไปเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะ นี่ครับด้านหลัง ตัวเนี้ยลูกค้าว่าจะต่อเติมด้านหลังนะครับผมเนี่ยถ้าเปิดออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นโซนห้องครัวต่อเติมของลูกค้าครับซึ่งตอนนี้ลูกค้ายังไม่ได้ดำเนินการทำ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับผมเนี่ยฮะเพราะว่าคุยกันแล้วออกแบบกันกับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขอต่อเติมด้านหลังนะครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ทำกับเราต่อเลยนะคะตอนแรกเราอาจจะพี่ๆอาจจะมีงบประมาณนี้นะเซ็นสัญญารอบแรก1.5
ใช่ ใช่ครับ
ล้านนะคะ พอบ้านใกล้ๆจะเสร็จแล้วนะคะเอ๊ะอยากได้ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มนะคะ
ใช่ครับ
เราเพิ่มเติมกันได้ คุยกันได้นะคะ ปรึกษากันได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปที่ทางหลังบ้านเนาะก่อนที่เราจะมารีวิวที่นี่นะคะ
ครับ
เราได้ รับอนุญาตนะคะจากทางเจ้าของบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังดูคลิปนี้มีข้อสงสัยต่างๆนานานะคะ
ถูกต้องครับผม
สามารถนะคะคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็หรือว่าใครที่ชมคลิปอยู่อยากได้ความรู้เนาะเกี่ยวกับการสร้างบ้านประมาณไหนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ
ครับผม
อยากได้คลิปประมาณไหนจากทางบริษัทของเรานะคะ
ครับ
คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะคะ
ใช่ครับผม
คุณนุกเกอร์มีอะไรจะเสริมไหมคะ
ครับผมก็ส่วนมากที่อยากจะเสริมนะผมก็จะเป็นแบบว่า บางลูกค้านะผมคือไม่กล้าเข้ามาสอบถามว่าถ้าเข้ามาแล้วจะมีค่าใช้จ่ายอะไรไหมซึ่งตรงนี้จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาร่วมออกแบบ โดยประมาณได้นะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจทำสัญญากับบริษัทรุ่งเรืองการก่อสร้างแล้วก็
อ๋อ โอ้ โฮ
ดูภาพจำลองว่าบ้านตัวเองอ่ะจะใหญ่ขนาดไหนเป็นแบบไหนกว้างขนาดไหนเหมาะสมไหม
ค่ะ เดี๋ยวนะคะยังไม่เซ็นสัญญายังไม่ต้องเซ็นสัญญาใช่ไหมคะ
ยังไม่ทำสัญญาก็ได้ครับแต่ว่ามาออกแบบโดยประมาณคร่าวๆได้ใช่ครับผม
คร่าวๆได้โอ้โฮอ๋อ
ว่าห้องเราจะกว้างคูณยาวแล้วอยู่ในงบเท่าไหร่
อ๋อ
ใช่ครับผม
ดีเลยค่ะพี่ๆคะแคทน่ะก็เคยแต่แบบว่าปรึกษาทำศัลยกรรมฟรีนะคะปรึกษาก่อนค่อยทำนะคะบ้านก็มีเช่นกันค่ะทุกคน
อืม ครับ ใช่ครับ
สามารถเดินเข้ามาได้เลยหรือโทรมา walk in เข้ามาได้เลยนะคะมาร่วมกันนะคะก่อนที่จะเซ็นสัญญาออกแบบคร่าวๆประมาณคร่าวๆได้เลยนะคะคร่าวๆในความหมายของคุณนุกเกอร์นี่คือพี่ๆจะสามารถรู้ได้แล้วนะคะว่าจะเป็นประมาณไหนนะคะที่คุณนุกเกอร์พูดทิ้งท้ายไว้เนาะแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าอาจจะกังวลอยู่นะคะว่าเรานะคะมีเงินประมาณล้านบ้านหลังนี้1.5
ใช่ครับผม
ล้านเลยนะคะเล็กๆทำไหมนะคะประมาณ1 ล้านบาท1 ล้าน 2ไม่เกิน1.5 ล้านอะไรอย่างนี้เราก็รับใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมรับครับ
อ๋อ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางบริษัทก็รับก่อสร้างคือทั่วประเทศไทย
ค่ะ
ครับยกเว้นโซนทางใต้หรือว่าหลังจากประจวบลงไปไม่ได้รับครับเพราะว่า ทีมงานเราไม่เพียงพอ
อ๋อ
ที่จะอยู่โซนทางนั้นใช่
ไม่ใช่แค่โซนอีสานไม่ใช่แค่โซนอุดรแต่ว่าออฟฟิศเราอยู่ที่อุดรธานีนะคะแต่เรามีนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ทีมงานเนาะแต่ละภาคแต่ละจังหวัดนะคะ
ทีมงานใช่ครับ
มีแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ โซนทางใต้แล้วก็ทาง
ภาคเหนือ
ภาค
ก็รับครับผม
อ๋อโอเค
ใช่ครับ
สามารถมาปรึกษาได้เลยนะคะ โทรมาปรึกษาหรือเดี๋ยวนี้เนาะเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
สามารถวิดีโอคอลมาปรึกษาได้เลยนะคะพี่ๆคะ อย่ารีรอนะคะ เพราะว่าราคาเหล็กนะคะ อย่างที่เราติดตามข่าวสารนะคะ เพิ่มขึ้นยังยิ่งกว่าราคาทองอีกค่ะ
ใช่ <laughs> ถูกต้องครับ
ถ้าเราตัดสินใจไวปรึกษาไวได้เซ็นสัญญาไวเราก็ได้ราคาที่ถูกเนาะอย่างบ้านหลังนี้นะคะ1,500,000
ถูกต้องครับ
บาท เซ็นสัญญาช่วงต้นปี
ต้นปี
65 ถึงแม้ว่าราคาวัสดุนะคะจะขึ้นลงยังอาจจะขึ้นราคาเหล็กจะขึ้นขึ้นขึ้นทุกๆวันนะคะ แต่เรานะคะก็ยังอยู่ในคอร์ส1.5 ล้านเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณนุกเกอร์มากๆเลยค่ะ
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ